ทาสกินแคร์กันค่ะทุกคน เมื่อกี้ผิวตัวเมทาด้วยตัว body cream ของ Elizabeth Arden นะคะ แล้วก็ตามด้วยกันแดดของ Vaseline แต่พอเมใช้กันแดดที่เป็น oil แล้วกลับมาใช้กันแดดเนื้อครีมเนื้อโลชั่นแล้วรู้สึกว่าเกลี่ยยากมาก เออ oil มันเกลี่ยง่ายกว่าจริงๆ แล้วมันก็ไม่ต้องมารอแบบมันเนื้อเนียนไม่เนียนคือ oil มันก็แนบไปกับผิวเราเลยใช่ไหมคะ เจาะสิวนิดนึงตรงนี้ โอ้ my พอประมาณ แล้วก็ตามด้วยอันนี้นะคะผลัดเซลล์ผิวผมไม่สระวันนี้ไม่ออกกำลังกาย ออกกำลังกายแบบชั่วโมงหนึ่งอะแล้วแบบถ้าอาบน้ำเป่าผมอีกคือกว่าจะได้เริ่มทำงานมันจะสายนะคะ ก็เลยไม่ได้สระผมเนี่ยแล้วก็ม้วนดังโง่เก็บไว้ หลายคนถามผมเงาทำยังไง สงสัยไม่ค่อยสระผมค่ะ เพราะว่าเรื่องอื่นก็ทำปกติ การนิเย่วิตซีนะคะ โอเค เสร็จแล้วต่อด้วยกันแดดอันนี้ คือโล YouTube คือเบี้ยวไปละ เพราะว่าแมวถีบนะคะ โอเค แล้วเมย์ก็ลง skincare powder ก่อนแล้วกันค่ะ เอาความแบบชุ่มชื้นตรงนี้ออกไปก่อน โอเค พอประมาณให้สกินแคร์มันไม่เปียกนะคะ แล้วก็เมย์จะใช้อันเนี้ย แต่ว่าอันนี้เป็นการลองใช้ skincare powder ลงครั้งแรกมั้งคะแล้วตามด้วย makeup อีกทีหนึ่ง ว้าว ติดดีเกินคุณพี่ ติดดีแบบดีเกิน โอเค หรือว่าได้เวลาล้างแปรงอีกรอบ โห แล้ว packaging มันเป็นแบบมุมคมอะเอาไปล้างผมต้องล้างบ่อยอะอันเนี้ย แล้วก็สีพีชลงบริเวณใต้ตานิดนึงนะคะ เสร็จแล้วใช้แป้งของดรเก่งนะคะ ดีอะแล้วก็ contour ตั้งแต่ทาสกินแคร์มาจนถึงตอนนี้หกนาทีเองนะคะทุกคน เออ การดูแลตัวเองอะถ้าเราจัดให้มันเป็นแบบ routine เหมือนการอาบน้ำแปรงฟันมันก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะแบบขนาดนั้นอะ แต่ให้ผลลัพธ์ให้ความรู้สึกอะไรที่มันดีนะคะ อันนี้เมย์จะทาแต่งๆประมาณนึงนะทุกคน เพราะว่าอยากไปทำงานแล้วใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้ว ลิป tint ใช้อันนี้ชอบสีเหมือนปากเลย แต่ว่าเดี๋ยวทาลิปเติมความชุ่มชื้นนิดนึง ลิปก็เป็น lip oil ของ Baby Bright เหมือนกันนะคะ แล้วก็ใช้ดินสอเขียนคิ้วที่ซื้อมาเมื่อวานนะคะ ใช้แปรงขยี้นิดหน่อย แล้วก็จริงๆ ถ้าจะให้แบบมัน smooth สวยๆอ่ะ ก็ควรใช้ตัวฝุ่นเขียนคิ้วอ่ะ blend เพิ่มนะคะ แต่ว่าอันนี้อยากลองตัวดินสอเขียนคิ้วเพียวๆ บวกขี้เกียจ ก็ทาตานิดหน่อย แล้วก็ไฮไลท์อันเดิม ให้ดูมีมิติ เหมือนไม่แต่งแต่ว่าแต่งค่ะ ไหมมันก็ดูมีอะไรมากกว่า โอ้ ลืมลืมลืมหลัด ทาแก้มด้วยไฮไลท์นะคะ เสร็จแล้วไปทำงานแล้วนะคะ โอเค ทุกคนอาบน้ำเรียบร้อยนะคะ วันนี้ใช้ body lotion ของอันนี้ แล้วก็เช็ดรักแร้ด้วยอันนี้นะคะ คิดว่าพรุ่งนี้จะกระโดดเชือกให้แบบตัวซกๆเลยนะ มาดูกันว่าเหงื่อจะออกไหมนะคะ แล้วก็หมดประจำเดือนแล้วสิวขึ้นเยอะมาก แล้วก็ขี้เกียจนะคะ เลยว่าจะมาร์กหน้าให้มันจบๆ แบบว่ายังไม่อยากไปเป่าผมด้วยประเด็น ก็เลยว่าจะมาร์กหน้าก่อน มาร์กด้วยอันนี้ ใครว่าเมย์ขยันเนี่ยเมย์ก็ขี้เกียจนะคะทุกคนขี้เกียจทาครีมขี้เกียจเป่าผม แต่ว่ามันคันหนังศีรษะแล้วมันก็ต้องสระนะคะ แต่ว่าก็เป็นคนขี้เกียจที่ก็ยังทาครีมยังมาร์กหน้าอยู่เนาะก็เลยอาจจะดูขยันในสายตาเพื่อนๆหรือเปล่า ไม่แน่ใจโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวนอนมาร์กหน้าไปเรื่อยๆก่อนนู่นแหละผมหมาดนู่นค่อยไปเป่า <laughs> ขี้เกียจมาก ทุกคนไม่ต้องกลัว นี่เมย์เองมาร์กหน้าเสร็จแล้ว เนี่ยยังชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำอยู่เลย ชรบ เสร็จแล้วไม่ทำอะไรแล้ว เหลือไปเป่าผมถุยชุ่มชื้นมาก ชัดไหม ไปเป่าผมก่อนนะคะ เป่าผมเสร็จแล้วค่ะ เป่าผมไปก็นึกไปว่าเออถ้าเรามีความขยันในการแบบบำรุงผมสระผมบ่อยๆ หมักผมเป่าผมให้หมาดอะไรเงี้ย ผมมันจะไปสุดได้ที่ไหนนะคะ แต่ตอนนี้ได้แค่คิดเพราะว่าขี้เกียจสระและเป่ามาก อันนี้แห้งแล้วนะคะ และหงอกก็มาแล้ว เห็นหงอกไหม ได้เวลาไปสั่งยาย้อมผมแล้วค่ะ